เอ้ย รถกำลังวิ่งอยู่ค่ะ น้องเอด้าคนสวยจะไปเที่ยวเหรอคะ ไอ้ ตัวนั้นตัวอะไรอะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อโมด้วย
แพง
ไม่เชื่อโม
ใส่หมวกเหรอมาม่าใส่หมวกด้วย โอเค โอ้โห แม่สาวสิงโต อร่อยไหมคะ พี่วินถอดหมวกทำไมคะ เอ้ย ติด มาม่าดึงให้ไหม ติดได้ไงอ่ะ โอ้ย เสียแล้ว อ้าว หลุดเลย ตาเอ
มาม่าเชียว
๋
มาม่าเชียวโม
ใส่หมวกค่ะ
ด้วย
มาม่าใส่หมวกด้วยค่ะ พี่ภาวินก็ใส่หมวกด้วยค่ะ
เอ้ย
หมดเช็คอินก่อนเที่ยงเหรอ
ตั้งแต่เที่ยง จ๋า สวัสดีวันที่ 31
เฉียว เฉียว
ธันวาคม
โอ้ลมแรงมากเลย
อุ๊ย อันนั้นเขาเรียกอะไรนะ Vindkraft Vindkraft อ้าว มีอันนึงมันเสียเหรอ มีอันนึงมันเสียเหรอคะ วันนี้สวีเดนลมแรงมากเลย ตอนนี้เราใช้พลังงานลมกันนะคะ เนี่ย พลังงานที่เราได้จากกังหัน กังหันนี่แหละ วันนี้ค่าไฟถูกมาก เพราะว่าวันนี้ลมแรง หมุนใหญ่เลย
เย้ เย้
อันนึงไม่หมุน วันนี้ลมแรงมากเลยดูสิ ค่าไฟของเราเลยถูก วันไหนไม่มีลมนะ ค่าไฟแพงแพง ช่วงนี้ค่าไฟแพง จ๋า อะไรคะ อ่ะ
อะไร
เอาไปเรื่อยเหรอไม่ได้กินขนมปังเหรอ
อันนี้
พอหรือยัง อิ่มยัง
พัง
อิ่มยัง
พัง
ไอดูแม่
พัง
ขนมปัง
พัง
เรื่อยๆพูดสิ อันไหนเสีย
พัง อันนี้ไม่พัง
อันเล็กไม่เสียอันเล็กไม่เสีย อันใหญ่เสียอันนึงใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ อันนี้อ่ะฮะ ฮะ
กินไปกินไป
ลอสซิตี้
อันนู้นอ่ะ
วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันค่ะ
อ้าวนี่
จองบ้านพักไว้ฉลองปีใหม่ ดูของที่ขนมานะคะ เต็มหลังรถเลยค่ะ ไปสกีรีสอร์ทอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่
ดูซิว่าจะมีหิมะให้เราได้เล่นไหม
คนละนี่นี่
เพราะว่าวันนี้อากาศเป็นบวกเยอะมาก
นี่นี่นี่
จ้า ใช่จ้ะ รอบรอบนอกนี่จะ
เรื่อง
มืดๆหน่อยเพราะว่าหิมะละลายหมดแล้ว แต่ว่าเราจะขับรถขึ้นเขาไปนิดนึง
แรกแรก
เขาจะทำหิมะไว้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าเป็นไง อะไรเปื้อนคะ อะไรเปื้อนคะ พาวินไม่เปื้อน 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 โอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่แคมปิ้งค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อีอี หลับเปล่าหลับเปล่าเมื่อเช้าก็ตื่นกันเร็วๆ ตื่นแต่6 โมง บ๊ายบาย โอ้มาถึงแล้วค่ะที่พักของเรา หิมะมีน้อยเหลือเกิน กำลังจะเอาของลง ขอยืมเตาย่างเขา อย่างเหียกเลยแต่ไม่เป็นไรเอาฟอยล์มา ดูสิ จะย่างอะไรได้เนี่ย ที่ข่งที่คีบเลยไม่มี
เอาเจนที่จิ้มมาไม่เหรอ
เอามาแค่นั้นแหละ หลังที่11นะคะ โอเค เข้ามาแล้ว พาวินมาถึงถอดเสื้อผ้าเลยเหรอคะ ไหนดูซิ สวัสดีเจ้าของบ้านสวัสดีค่ะ Happy New Year โอ้ โอ้ ครัวกว้างขวาง เนี่ยรถที่เราจอดไว้อยู่ข้างนอกกำลังเอาของออก ครัวกว้างขวาง ตู้เย็น มิโครนะนี่มิโคร โอ้ มีเตา
ไม่มี
ไม่หนาวเหรอ
ของเล่น
ของเล่นอะไร เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ไฟอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ปลั๊กไฟเยอะแยะเลย เดี๋ยว
ไม่มีของเล่น
tända lampa ตรงไหนเนี่ย นี่ นี่มีจุดเทียนให้ด้วย tända lampa ให้แล้ว สวยแล้ว อันนี้นอนได้สอง อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ห้องน้ำตรงกลาง โอ้ ห้องน้ำใหญ่อยู่ กระดาษไม่ให้ม้วนเดียวเองเหรอเนี่ย อุ้ย มีที่ตากผ้าให้ด้วย เลิศอ่ะ เปิดไฟก่อน มีที่อบผ้าให้ด้วยอ่ะ
เหรอ
นี่ห้องอีกห้องหนึ่งอ้อน้องเอด้านอนตรงกลางได้เลยค่ะ น้องเอด้าไม่ต้องขึ้นบนเลย นอนกลางได้เลย
น้องไหนน้องนี่อ่ะ
เรานอนห้องนี้ โอเค
อีแล้วขึ้นข้างบน
ข้างบนไม่ได้ไม่มีที่กั้นหรอกไม่มีที่กั้นเดี๋ยวน้องตก พาวินก็ขึ้นไม่ได้ไม่มีที่กั้น พาวินต้องนอนข้างล่าง <coughs> นอนข้างล่างกับหมาม่าเอ้ย
ทำต้องนอนกับหมาหมา
โอเคค่ะ อุ่นสบายนี้ร้อนดีใช้ได้
โอ้ถอดเสื้อเลยเหรอลูก ฮะ บ้านสวยเปล่า
ห้องนี้ เอลิเมนต์ร้อนดีไหม
นี่ อีด้าจะนอนข้างล่าง
ร้อนดีใช้ได้
เอ้ยอีด้าจะนอน
โอเค เท่านี้ค่ะ บ๊ายบา
จะนอนข้างล่าง
ย